สวัสดีครับ ผมพลจาก Furbiz นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำการสั่งของของ Furbiz เป็นโต๊ะพร้อมกับขาโต๊ะนะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นตามร้านอาหาร คาเฟ่ โรงแรมนะครับ ว่าจะมีโต๊ะเหมือนลักษณะเช่นนี้นะครับ เวลาที่ทางลูกค้าเนี่ยต้องการสั่งสินค้านะครับ เราจะมีส่วนประกอบ 2 ส่วนนะครับ ก็คือท็อปโต๊ะนะครับผม แล้วก็ขาโต๊ะนะครับ ซึ่งขาโต๊ะเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกนะครับหลากหลายนะครับ มีทรงเป็นขาแฉกนะครับผม ทรงเป็นทรงขากลม หรือ ทรงขาเหลี่ยมนะครับผม นะมันก็จะมีตั้งแต่สีดำตามที่เห็นในรูปภาพนะครับ หรือมีทรงมีรูปสีขาว มี สีเงิน สีทอง สีพิงโกลนะครับผม ซึ่งเราจะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะแล้วก็ สามารถเลือกเป็นทรงโรมันหรือทรงแชมเปญก็ได้นะครับ
สำหรับท็อปโต๊ะเนี่ยทรงของมันนะครับที่นิยมกันก็จะเป็นทรงวงกลมนี่วงกลมอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยม ในรูปตัวอย่างเนี่ยจะเป็นตัวของ 60 เซน นะครับ ตัวอย่างที่ผมเอามาโชว์เนี่ยผิวลามิเนตนะครับผมแล้วก็ลามิเนตเนี่ยที่นิยมกันเขาจะชอบเป็น ลามิเนตด้านเดียวคือติดสีด้านเดียวนะอีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นสีขาวแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเป็นลามิเนต2ด้านเนี่ยก็สามารถสั่งทำได้แต่ราคาก็จะสูงขึ้น ตัวลามิเนตตัวนี้ก็จะปิดขอบด้วยขอบ PVC นะครับซึ่งจะเป็นสีที่สีเดียวกับตัวไม้นะครับผม สำหรับท็อปโต๊ะนะครับโดยมาตรฐานเนี่ยที่นิยมใช้กันก็อยู่ที่ 60 70 แล้วก็ 80 โดยที่ 60 เนี่ยจะคือ 60 นี่คือความกว้างนะครับ 60 เซนเนี่ยมันจะนิยมใช้ในพวกร้านคาเฟ่ร้านกาแฟ ส่วน 70 80 เนี่ยก็นิยมใช้ในที่ร้านอาหารนะครับผม ในส่วนของท็อปโต๊ะนะครับก็วัสดุที่เราใช้เนี่ยมันก็จะมีเป็นไม้ particle board กับไม้ HMR นะครับ ซึ่งถ้าให้แนะนำเนี่ยผมอยากให้แนะนำเป็นตัว HMR มากกว่านะครับไม้ HMR เนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่า particle board นะแล้วก็มันมีสารเคลือบ กันความชื้นเข้าไปด้วยนะครับทำให้อายุการใช้งานเนี่ยมันจะยาวนานมากกว่า แล้วราคามันก็ไม่ได้ต่างจาก particle มาก อย่างตัวอย่างที่ทางลูกค้าเห็นเนี่ยของผมตัวนี้จะเป็นตัวไม้ HMR ที่ความหนาที่ 2.5 นะครับเซนติเมตรตัวเนี้ยอยู่ที่ความหนา 2 เซนติเมตรนะครับซึ่งเวลาลูกค้าจะสั่งเนี่ยผมแนะนำก็ 2.5 ดีกว่านะมันกำลังแบบมาตรฐานเลยเป็นไซส์มาตรฐาน แต่ใครอยากประหยัดคอสเนี่ยอยากจะสั่งเป็น 2 เซนก็สามารถแจ้งได้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจโต๊ะของเรานะครับ ก็สามารถทักเจ้าหน้าที่เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะให้แคตตาล็อกให้ราคา แล้วก็ให้คำแนะนำได้ หรือลูกค้ามีแบบอยู่แล้ว หรือว่ามีสไตล์ที่อยากได้ ก็ทักเข้ามาพูดคุยได้ครับ เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำแนะนำได้เสมอครับผม